หน่วย 731 เป็นหน่วยงานเพื่อทำการวิจัยและพัฒนาอาวุธชีวภาพของกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่น โดยใช้มนุษย์เป็นหนูทดลองในช่วงสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่สอง ย้อนอดีตไปในช่วงพ.ศ. 2478 ญี่ปุ่นสร้างกองทัพของจักรวรรดิอันเกรียงไกร ต้องการให้เกาะญี่ปุ่นเป็นมหาอำนาจหนึ่งเดียวในเอเชีย กองทัพรุ่งพระอาทิตย์ออกไปแย่งยึดปกครองดินแดนเกาหลีนาน 35 ปี ที่โหดสุดคือบุกยึดดินแดนแมนจูเรีย ณ ที่นี่กองทัพญี่ปุ่นได้สร้างค่ายกักกันเชลย ซึ่งรู้จักกันในชื่อ ป้อมซงหมา ความทะเยอทะยานของญี่ปุ่นในเวลานั้นคือ ต้องการค้นหาอาวุธที่สังหารข้าศึกศัตรูแบบตายยกเข่ง อาวุธที่กำเนิดจากเชื้อโรค หรือชีวเคมี ที่มีฤทธิ์ทำลายข้าศึกเสียชีวิตในครั้งละมากๆ พลโทชิโรอิชิอิแพทย์ทหารกองทัพญี่ปุ่น ได้รับมอบหมายให้เข้ามาดูแลโครงการโหดนี้ เพื่อทดลองวิจัยหาสูตรผลิตอาวุธเคมีชีวะสำหรับกองทัพ โครงการนี้ยังร่วมมือกับสถาบันการศึกษาในชินจูกุโตเกียวอีกด้วย ในช่วงต่อมาการนำตัวนักโทษไปตรวจรักษาเริ่มพิสดารแหวกแนวขึ้น ความลับเนี่ยเริ่มรั่วไหล นักโทษชาวจีนเริ่มรู้ตัวและเกิดการจลาจลในคุก แล้วก็พากันหนีตายแหกคุกออกมาได้ หลังจากนั้นพลโทนายแพทย์อิชิอิก็ได้รับอนุมัติเงินงบประมาณก้อนใหญ่สำหรับก่อสร้างคุกลับแห่งใหม่ ในเขตผิงฝางของฮาร์บินในแมนจูกัว และเพื่ออำพรางปฏิบัติการลับสุดยอดนี้ ที่แห่งนี้จึงถูกตั้งขึ้นเป็นหน่วยงานพิเศษ ในชื่อสถานีศูนย์วิจัยโรคระบาด และการบำบัดน้ำเสีย ใครได้ยินชื่อหน่วยงานนี้ก็คงไม่ต้องสงสัยติดใจอะไรให้เสียเวลา และที่นี่เองคือคุกที่มีนักโทษราว 3,000 คนซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวจีน มีการทดลองมากมายที่โหดร้ายอำมหิตที่สุดของความวิปริต ที่เช่น การผ่าท้องโดยไม่ใช้ยาสลบเพื่อทดสอบปฏิกิริยาของมนุษย์ การตัดแขนของอีกคนไปต่อให้อีกคนโดยไม่ต้องคำนึงถึงความเจ็บปวด การใส่สารพิษที่คิดค้นมาใหม่ลงไปในอาหารและเครื่องดื่ม เพื่อสังหารหมู่คราวละมากๆ การให้นักโทษเข้าไปในห้องความดันสูงเพื่อทดสอบร่างกายที่จะฉีกขาด การราดน้ำร้อน การย่างบนเตาร้อน เพื่อหาข้อมูลการไหลเวียนของเลือด การทดลองจงใจให้ติดเชื้อเพื่อเฝ้าดูและจดบันทึกการเปลี่ยนแปลงของร่างกายจนพวกเขาเสียชีวิตเป็นต้น กองทัพญี่ปุ่นเองก็รู้ตัวดีว่ากำลังก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติ รู้ตัวว่ากำลังจะแพ้สงคราม จึงสั่งทำลายหลักฐานทั้งปวงที่ก่อกรรมทำเข็ญไว้กับชาวจีน ในช่วงท้ายญี่ปุ่นสังหารนักโทษชาวจีนไปราว150 คนเพื่อปิดปาก น้ำลดตอผุดเมื่อสงครามยุติลง โครงการนรกแตกนี้ก็ถูกนำมาเปิดเผย เจ้าหน้าที่บางส่วนที่ไปทำงานในจีนถูกดำเนินคดีส่งฟ้องศาลในฐานะอาชญากรสงคราม เอกสารลับที่ถูกนำมาเปิดเผยโดยหน่วยงานทหารมณฑลกวางตุ้งของจีน ระบุถึงรายชื่อกำลังพลราว 1,000 นายของกองทัพญี่ปุ่น ที่เข้าไปก่ออาชญากรรมสุดโหดครั้งนี้ ในปีพ.ศ. 2533 กองทัพญี่ปุ่นปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือในขณะที่ฝ่ายจีน มีภาพถ่ายเหตุการณ์สถานที่เป็นหลักฐานชัดเจน หมออิชิอิหนีกลับญี่ปุ่นได้ไม่ถูกตัดสินลงโทษ และได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขที่บ้านเกิดกล่าวกันว่านายพลอิชิอิได้มอบผลการวิจัยของเขาให้แก่ใครบางคนเพื่อแลกกับการตัดสินลงโทษ